สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับ ช่อง พอเพียงเลี้ยงตัวไรกับบ่าวพอเพียงนะครับเนาะพามาอยู่ที่ตลาดนัดบ้าน คอนสวรรค์บ้านหนองขาม ตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องวันนี้ <laughs> ตลาดแห่งนี้เปิดทุกวันจันทร์นะครับเด้อเป็นตลาดเก่าเปิดทุกวันจันทร์ครับ วันนี้ก็มาพ้อกันอยู่ที่ตลาดเก่าก่อนครับเดี๋ยวที่ไปตลาดใหม่อีกจักหน้อยพุ่นละครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ วันนี้ตรงกับเช้าวันจันทร์ครับที่ 23 มิถุนายน 2568 ครับพี่น้องเนี่ยเอา วันนี้ก็มาเปิดกล้องอยู่กับงัวงามๆนี่ของผู้ใดน้อนี่น้อยแม่สาวน้อยๆนี่ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดงัวเลี้ยงงัวขุนครับงัวเลี้ยงสำนักเป็นงัวเลี้ยงงัวแม่ลูกครับงัวสาวน้อย หอยตัน ของหอยตันบ่เนี่ย ฮะ นี่เนี่ยของน้องนี้โอ้แต่ละน้องนี้อะน้องนี้สวัสดีครับผม ของน้องนี้ที่เท่าไหร่เนี่ยผู้สาวน้อยเนี่ย
ห้องไว้19,900
10,900ได้จากปีแล้วนี่เฮ้ย
พอท่านในพ่อปีหรอกค่ะ
งัวประมาณ 7-8 เดือนนี่บ่
จ้ะ โครงสร้างเขาดี
โครงสร้างดีแข้งขาดีเนาะ
จ้ะ
สูงประมาณ125ได้หรอวะนี่ ถึงบ่ถึงอยู่เนาะ
จ้ะ
เปิดเท่าไหร่เอาหอยนี้ เปิดแล้วนะบอกเมื่อกี้เนาะหมื่นกับ
900
900อยากขาย บ่องขายลูกใกล้ๆเนี่ยวะเดีย เนาะกินยาดีๆ โอ้กินยาเกือบๆดีๆเนาะหอยนี้เนาะ วันนี้ก็เศร้าอยู่พี่น้องว่าควายกำลังจะเขาว่าเรากินยาดีแท้นี่ โอ้เนื้อหนังดีตัวเนี่ย ครับตัวนี้ ตัวหนึ่ง อันนี้กับผู้สาวกันตัวนี้เท่าไหร่นี่
จ้ะ
7,500อ๋อตัวนี้เราห้องว่า 7,500ครับโอ้นี่กระตาตองเราอยู่ได้ครับเนี่ยก็ได้ สีแดง ล่ามผูกได้แล้ว
บ่มีตำหนิจ้ะ
แข้งขาดีเนาะโอ้หัว สีแดงแดงแป๊ด สูงประมาณ115เขาก็ประมาณ6 เดือนได้บ่นี่ฮะ
จ้า
6-7 เดือนแล้วเนาะนี่เนาะ
จ้า
แข้งขาดีเพชรดำไปต่างหากด้วยนะ เอาให้นี้บอกเบอร์นะมาใกล้ๆครับ ครับ
086-160-8610 ค่ะ
ครับเอานี่ เอางามๆครับมือเนี่ย เรื่องหน่อยหนึ่งบือเรื่องดีๆเด้อครับตัวนี้ก็ได้ 7,500แล้วเนาะ 7,500เนาะห้องได้ไว้ต่อได้อีกอยู่
จ้า บ่มีตำหนิจ้า
บ่มีตำหนิ เอาครับโทรหาเราเลยครับเด้อครับขอบคุณครับผมให้นี้ เอาสวัสดีครับผม อันนี้ตัวผู้ โอ้ เบิดงัวเนาะ 7,500เดี๋ยวตัวเนี้ย
ตัวนี้จะเป็นหาครับ สูงยาวแล้วเขาดี
พระเอก สูงยาวเขาดีรูปหล่อ
ครับ
ดั้งดี
ดังดี
โหนกดี
โด่งดีหำใหญ่
7,500ต่อได้อยู่บนเนี่ย
เจ็บปัญหาต่อได้ครับ
ป่า
ต่อได้เป็นวะ
โอ้ เอาบอกเบอร์บอกเบอร์ ครับ ครับ
064-194-8112 ครับ
ครับผมให้ออฟบ้านน้องหยาลังการเนาะเอาโก้อยู่ได้ตัวนี้ก็ได้เนาะ
ครับผมแทนคุณฟาร์ม ครับ
ไปเลี้ยงไว้เมื่อกี้เห็นคนมาหาอยู่ด้วยล่ะ เอาไทยบรรยากาศครับ อันนี้พ่อ ว่ากำลังจะมาของห้อยเหลียงวะนี่ห้อยเหลียงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาแล้วอิสระฟาร์มได้ไหมตัว
เอาได้แม่ลูกมาสองคู่ครับ
นี้เดียนี่เดียคู่แรกอะลูกยังนี่ลูกผู้ลูกไหม
แม่นครับ แม่น อันลูกแม่ทั้งสองครับ
โอ
ตัวนี้ลูกตัวนี้ตัวพุ่นลูกตัวพุ่น
้ เอาคู่นี้เดียเท่าไหร่เนี่ย
อันคู่นี้แม่ลูกนี่บอกไว้23,000ครับ
23,000อันนี้ลูกตัวนี้เมาแดงเหมือนบ่
แม่นตัวเมาแดงลูกอีหัวโล้นครับ
เอา เท่าไหร่นะตัวนั้น
ตัวนั้น21,000ครับ
โอ้อันนี้23,000มีท้องยังตัวนี้23,000เนี่ย
แม่มันกะท้องเบิดแล้วครับเพิ่นว่าทับได้2 เดือนกว่าเบิดแล้วเด้ครับ
ตอนนั้นลูกตัวไหนนะ
ไม่รู้สิ
ลูกมีลูกมีหลอดมีลูกยังไง
เพิ่นว่า เป็นลูกช็อกโกแลตครับตัวนั้น
โชคได้23,000อันนั้น20,000 22,000 21,000ก็
21,000ครับ
21,000นี่คือ21,000แม่ลูกตัวนี้เนาะเอาให้เหลียงบอกเบอร์นะ
ครับหัวโลด 085-766-5054ครับ
ครับผมนี่เอาเบิ้งตัวนี้ก่อนเบิ้ง21,000นี่ก่อนหัวโล้นลูกตัวแม่คือกัน
ลูกตัวแม่กันครับ
ทับแล้ววันที่เพิ่นว่า
แม่นครับได้2 เดือนกว่าแล้วครับ
เอาครับกันยังบ่ได้เห็นท้องเห็นหยังก็สังเกตน้ำเนาะสังเกตเอา แม่ก็สูงร้อยเท่าไหร่ห้อยเหลือง 140 เนาะเอานี่ครับหัวโล้นๆ21,000ครับตัวนี้
145อยู่ครับ
ของห้อยเหลือง บัดนี้มันเป็นเบื้องลูกเขานี่ลูกตัวนี้ลูกตัวไหนโว้นี่ บ่รู้พอเนาะแต่หากเป็นตัวแม่สีแดงดี ใส่เมาเรียบร้อยแล้ว แม่ลูก21,000ครับ21,000เนี่ยครับลูกเขาอ่ะ โอ้เอา ลูกก็110ได้แล้วครับเนี่ย15ได้แล้ว ลูกก็งาม วันนี้อีนางนี่23,000ครับแม่ลูกผัดลูกเราผัดอ้วนดี มี23,000นั่นแหละแม่เขาครับตัวนั้น เอาครับของเหลือนะครับเด้อโทรหาเราครับผมอิสระพาเมืองพลครับเจ้าของเรา หาเราอยู่ก็ได้ครับอยู่ฟาร์มเรานั่นแหละครับผม เอาถ่ายบรรยากาศไปน้ำครับ อู้เดี๋ยวไปหาแม่ด่วนก่อน หาแม่ด่วนก่อนมือเนี่ย แม่ด่วน
เออ
สวัสดีครับผม
เออ
หมานบ่มือเนี่ยหมานยัง เอามาจากตัว
เนี่ยตัวนี้กับตัวนี้
ใส่
บ่มีโชคมีทืนดอกหัวนั่นน่ะ
เอาตัวใหญ่ๆนี่เดียว ผู้สาวสิเนี่ย
แมนมันบ่ทันเก่งเสียกเนี่ย
หัวโล้น โอ้
พระเจ้าสนเขาปล่อยกำลังหัดปลูก
ปาดยาวอลาดนะแม่บุญเนาะ
เออ
เท่าไหร่นี่แม่น้ำด่วน
เท่าไหร่ก็พอยังพ้น21,500เปิดไว้
21,500อันพูดเดีย
เออ ตัวนี้ว่า13,500
อันนี้13,500แม่สาวคือกันเนาะ
แมน
เอาแม่น้ำด่วนบอกเบอร์
0879543719
ครับผมเอาอันนี้21,500เบิ้งสูงความสูงตัวนี้
เออหัวโล้นหัวโล้น
145 หัวโล้นหนาตึ๊บ มันอยู่ใต้ร่มไหมมันนี่สงแดดแดด งอตัวบักใหญ่เนาะโอ้21,500สั่นเราห้องไปตัวบักใหญ่ครับเนี่ยสูง145ได้แล้วครับหนาตึ๊บเลย หางดีครับแข้งขาดีบือเรื่องดีพร้อม
บ่มีตำหนิติคน
เนื้อหนังเราก็ดีพร้อมด้วยเนาะ
เออ
เนื้อหนังก็ดี
สนใจติดต่อได้เลย
สนใจติดต่อได้เลยวันนี้มา13,500ตัวนี้เพียนี่ก็หนาตึกคือกันเนี่ย
เออ
โอ้ว่าเนาะไปตาซื้อเลี้ยงซื้อเก็บแท้ นี่ก็ตัวงามมือเนี่ย
ได้มาเท่านี้ละ
เป็นไงแม่ตลาดขายดีป่ะเดี๋ยวนี้
โอ้วันนี้ได้ขายคน
ม้วนไปทางไหน
สามโคมหมู่มัน มันชาติ
เอาแม่ลำดวนครับขอโชคหมันนะแม่ลำดวนเด้อขอบคุณครับผม
มันสิได้กินเอ็มร้อยกาแฟ
ครับผมเอา ครับเอาไทยบรรยากาศมื้อนี้ก็ตรง มีงัวมีควายเข้ามาหลายครับเป็นทงคึกคักอยู่ครับพี่น้อง มีไทยบ้านมี คนเกษตรกรเขามาหาย่างเบิ่งว่าหลายอยู่ครับมื้อนี้ก็ทรงคึกคักอยู่ครับตลาด เอา ครับเบิ่งบรรยากาศไป พ่อของห้อยแหล่ เกต สวัสดีครับ อันนี้ของแกเกตบ่เนี่ย
จ้า
ป้าขึ้นได้สูงจนเทินมาแท้มื้อนี้ไหม
จ้า
สูงจนเทินเลย แม่สาวบ่เนี่ย
จ้า สาวใหญ่
มีลูกกี่เทียยัง
หนังจ้า
เท่าไหร่น่ะเปิดตัวเท่าไหร่ตัวเนี้ย
เปิดไว้16,500จ้ะ
16,500ตัวพูดเด้อันชาวเล่กับลูกเด้แม่นบ่
จ้านั่นกระแม่นจ้ะ
แม่ลูกเด้
จ้า
เท่าไหร่แม่ลูกน่ะ
เปิดไว้14,500
ลูกตัวผู้ตัวแม่
ลูกตัวผู้จ้า
โอ้14 กับ16
จ้า
เอาบอกเบอร์ดู ครับ ครับ
0934282030จ้า
ครับผมเอาหอยเกตเนาะเอาเบิ่งอะไรอย่างกันตัวนี้16,500
เราก็ต่ออยู่หั่นล่ะ เราบ่ยับไปใส่มาใส่เราก็ให้คำเดียว
อันนี้14,500ครับลองห้องไว้ครับเนี่ย ไม่มีลูกเขาครับ ครับมาเบิ่งควายดอนกับควายดำคู่นี้ครับ ควายงาม เจ้าของคนอยู่ใส่บุนี่เดี๋ยวจะถามเพิ่นให้
มีเขาไทยหมู่บ่ทันว่ามี
หอยใช้ของเจ้าสิหอยใช้ หอยใช้ของเจ้าสินะ
บอครับบอของไผ่ผมบอมีเนามา
อ๋อของผู้ใดน้อยนี่เนาะ
ไอ้พะโลได้ตัวไหนได้ดิ
สายดอนตัวผู้ตัวเนี่ย โอ้มันเล่นน้ำมีหัวแดงหมดแล้ว หัวดำหมดแล้ว ผมเห็นเจ้าของเขาเจ้าของผู้ใดผู้นี้ ไอ้ตัวนี้อย่างมาทั้งหมดนะ
ได้กล้วยหน่อยมาตัวนึง
แต่ ควายน้อยตัวผู้ตัวแม่น่ะ
ตัวผู้
เออตัวไหนน่ะ
14,500ครับ
14,500
ครับ
โอ้เอาฝากเบอร์แนวจะท้ายให้
062ครับ
กับ
398 8736ครับ
14,000
14,000
ลูกตัวใด
ลูกตัวไหนบ่ครับมีใบอยู่เด้แต่ว่าจำบ่ได้
เตี้ย ได้เด็กปีแล้วนี่เหรอ
งัวปีกว่าแน่นี่แหละ
ควายปีกว่า
โอ้ยปีกว่าแน่ งัว
<laughs> เราขายตะกัวหลายเราติด
ขายถึงงัว
เราเปลี่ยนแผนได้เมื่อเนี่ย เล่นสายดำเลยสายควาย 14,000ครับน้องห้องไว้ของให้ต้นเอา จากได้สูงหาแล้วครับนี่สูงกับประมาณเท่าไหร่ขึ้นละต้นให้ต้นเนี่ย ร้อยเท่าไหร่
120กว่าได้อยู่ดอก
กะดูกะเป็นกะเอาเป็นได้ผม <laughs> เนาะเอา
120กว่าได้อยู่ดอกครับ
ถนัดไปถนัดมันเนาะ
ครับ
เอาครับ
โหครับ
นี่ครับเป็นตลาดนัดบ้านหนองขาม เปิดทุกวันจันทร์พี่น้องเด้อเนี่ยเปิดทุกวันจันทร์ นี่แม่ของอบตนี่หรอมั้ง
เอามาขายบ่ครับหรือจังได ขายแล้ว
ถ่ายบรรยากาศเดี๋ยวเบิ้งครับไปเรื่อยๆ
สิถามกันว่าจะขายจักบาท โอ้โห เอา20,000ยังก็ขายได้พ่อ20,000ยังขายได้ครับ
อันพี่ของพี่บอลน่ะ ขายแล้ว ขายหลายวันเลยนะสองตัวนั่นน่ะ เออมันขายแล้วมันไม่บอกราคาหรอก
20,000ยังขายได้ครับพี่หมูยาวทั้งรถ
กำลังขายราคาของอายุ
เอา 23,000ได้ป่ะครับ
เอามือนี่ก็ทายไปเรื่อยๆครับเบิ้งบรรยากาศไป เอาไปขายแล้ววะเนี่ย โอ้บางเชลี่เป็นลูกตัวนี้ก่อนนะ โอ้เล่ผู้ใดนี่คักแท้นี่ไหม ของผู้ใดนี่ป๋าของป๋าบ่ แม่ลูกตัวเนี่ย เชลลี่ของผู้ใดเหรอพอใช้ของพอใช้เด้อ
พอครับพ่อของผมไว้พอครับ
แม่ลูกผู้ใดนี่เหรอคักแท้เนี่ยเชลลี่ไหมหัวโลนโคโลอยู่
ของไผ่บุญเนี่ย
ของผู้ใดวะไม่เป็นเจ้าของเขา พ่อปึ้งเอ้ยพ่อวงของผู้ใดสวัสดีครับของผู้ใดเนี่ย ว้ายพ่อวงคือผู้หูเหรอ โอ้แล้วบ่เห็นเจ้าของเพิ่นหรอกครับเนี่ยใครเบิ้ง
ไม่รู้จักดอกหัวหน้าของไผ่บุครับ
ครับบ่เป็นหยังครับ บ่เป็นของใครก็ถามไปซื้อๆนี่แหละอ๋อบ่รู้เจ้าของเขา
มีหน้าที่ท้ายพอแห้งแล้วล่ะ
แม่น อาจจะยิงเบิ้งผู้เบิ้งกันแล้วเดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายให้ผู้เบิ้ง ผู้ก็เบิ้งคือเก่าล่ะ
บ่มีหม่องว่างรถโทรศัพท์อ่ะ
ครับผู้ก็เบิ้งคือเก่าล่ะเนาะ เบิ้งเอาพิจารณาเอาครับพี่น้องบ่เห็นเจ้าของเขาก็ถ่ายไป
ได้แล้วพี่ได้แล้วพี่ พากันไปทุกบ้าน
หัวโล้นทั้งคู่ต่างหากกันนะ โอ้นี่ก็โล้น เอาบ่เห็นเจ้าของเขาแล้วครับในไทยเบิ้งซื้อนี่แหละ
บ่มีผู้ซื้อผมดอก
พอใช้ สวัสดีครับผม
ครับผม
วันนี้เอาควายมาเนาะ
ครับ
เป็นแม่ลูกดิลูกตัวผู้ตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับ
เปิดเท่าไหร่นะ
เปิดไว้18,500ครับ
18,500เอาบอกเบอร์เนี่ยเอาไปเบิ้งรายละเอียดให้
0957401232ครับผม
0957401232 ครับพอใช้เอา18,500แม่ลูก
ครับผม 8,500ครับ
ลูกตัวแม่
ต่อสีลงอีก
ขั้นต่อก็จะได้อีกอยู่
ครับต่อสีลงอีกอยู่ครับน้องดึงไปหัวหน้าผมก็ได้
เอาครับ18,500ครับลองห้องไว้ครับ เอาถ่ายเบิ้งรายละเอียดอีกหน่อยนึง เป็นลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ18,500ลองห้องไว้เอาส่งราคาอันนั้นสิมต้นนะครับราคา ควายเนี่ย18,500ท่านลองห้องไว้ครับเนี่ย
พ่อใหญ่ด้อย เมียเจ้าบอกข่อยถามหาเจ้าอยู่
เอาพ่อบุ้งของพ่อบุ้งที่เนี่ย โอ้ยพอเจ้าของแล้วว่าแต่เนี่ยหูยาวๆเนี่ยว่ามันคือเจ้าของแล้วว่าแต่เนี่ย ขายแล้วเตี้ยโอ้ยไม่ได้ถามราคาทำขายแล้วว่าแต่เนี่ย ขายเท่าไหร่พ่อบุ้ง ที่ขายเท่าไหร่ก็
ขาย11,500
อีหลีเตี้ย โอ้เราขายแล้วครับ11,500เพราะฉะนั้นเราขายแล้ว เราขายแล้วครับขายแล้ว เอาเพิ่งบรรยากาศต่อรองกันครับนี่กำลังหาซื้อหาขายกันอยู่พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศไป ครับวันนี้ก็ที่ขอจบคลิปตลาดนัดบ้านหนองขามคอนสวรรค์ไว้สำนีนะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวไรน้ำครับ วันนี้สวัสดีครับ